กำลังออกเดินทางครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ
ต้องเสียบในฟิล์มเนี่ยนะ
มาอีกแล้วในฟิล์มคือเก่าละ
เออ
เป็นทางการกับสวัสดีจักหน่อย กับตัวห้าศูนย์ห้าศูนย์ครับห้าสิบแรงมาเมื่อนี้เฮาสิไป อัดใบอ้อยกันนะครับซูเมื่อนี่ เข้าเจ้ารณรงค์บ่ให้เผาใบ แล้ว เกษตรกรบ่รู้ว่าสิเอาใบไปไว้ไสห้าละคนก็เอาไปกองไว้ทั้งข้าง ดันกองไว้ทั้งข้าง ห้าละคนก็ลอยจูดก็มีนะครับ อันนี้เป็น อุปกรณ์ชิ้นใหม่ของเรานะครับนำเข้าจากประเทศอินเดียนะครับอยู่ข้างหลัง มองจับอยู่ไสวะ มองจับค่อยดิ นี่ นี่เฮาแล่นรถมาเลยนะครับ เป็นเครื่องอัดฟางก็ได้อัดใบอ้อยก็ได้เขาว่านะครับเดี๋ยวรอชมกันเดี๋ยวสิไปอัดใบอ้อย กำลังเดินทาง
ใกล้ถึงแปลงแล้ว
หมดแล้ววิวดีขนาด
สวยสวย
รอติดตามครับผม อ่าตอนนี้ถึงแปลงแล้วนะครับถึงแปลงแล้วนะครับเป็นแปลงที่เขาเจ้าตัดอ้อยออกไปแล้วฝั่งหนึ่งก็ยังเป็นอ้อยที่เขาเจ้าเหลือไว้เป็นอ้อยพันธุ์นะครับอันนี้เป็นแปลงที่เขาเจ้าตัดไปแล้วมันก็จะมีเป็นใบอ้อย อันนี้เป็นคนตัดหรือรถตัดคนตัดมั้อันนี้คนตัดมั้เนี่ย อันนี้เป็นใบอ้อยคนตัดนะครับคนสางใบลงนะครับ กะอันนี้เดี๋ยวเทสอุปกรณ์นะครับ เทสอุปกรณ์ ก่อนที่สิทำงาน
เอาเอา เอานี่ขึ้นก้อนเอานี่ขึ้น
เออเดี๋ยวคราวนึงเขาต้องเอาขานั่นคืนพร้อม เดี๋ยวเทสอุปกรณ์ก่อนนะครับ ทดสอบระบบ ก่อน ก่อนก่อนเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นมือใหม่นะครับเป็นฝ่ายขายของเขาเองนะครับมากันสองคนกับผมนะครับ nattichaiนะครับมากับนัทนะครับ ครับอ่าจ้อยนะครับผม ที่ปรึกษาฝ่ายขายนะครับบ่ได้เชี่ยวซ่านชำนาญเรื่องขับปานใด แต่ว่ากะ ว่ามันได้ว่ามันใส่ได้อยู่เหรอครับนี่ โอ้ นี่มันก็สิม้วนเข้าไปครับ คือยังอัดฟางนี่แหละ คือกันกับอัดฟาง อันนี้เป็นอัดใบอ้อยนะครับอัดแบบกลมอันนี้อัดเป็นก้อนกลม นะครับ เอาเสียกมันคือบ่ไหล
วัดเต็ม
ฮะ
วัดเต็ม
มันต้องมันต้องเกี่ยวไปเรื่อยๆบ่เสือก
ว่ามันเต็มแล้วมันเกี่ยวแล้วมีคนนั้น
บ่เต็ม ฮะ ห้องแล้วครับพี่น้องห้องแล้ว <laughs> ตกใจห้องแล้วห้องแล้วเนี่ยมันเกี่ยวเหรอเด้ มันตัดแล้วเออเกี่ยวแล้วตัดแล้ว ปล่อยบ่ แก้วนี่ เราออกมาเป็นก้อนแบบนี้นะครับ มันก็จะออกมาเป็นก้อนแบบนี้ เอ๊ ยันได้พร้อมแล่นไปเลยนี่ ดันไป เอ้ยบ่แน่นปานใดต้องตั้งก่อน บ่แน่นแต่ว่าก็ เตะกิ่งอะครับ บ่แน่นแต่เตะกิ่งได้บ่แตก เดี๋ยวสิปรับตั้งนะครับอันนี้มาหอดแปลงปุ๊บลงเลยอ่าเรียนมากอะ สาวเลยนะครับ อันนี้ก็สาวเลย เอา ว่าซะได
คัดคัดคัด
คัดก่อนอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวปรับตั้งนิดหน่อยครับ ครับผมหลังจากตั้งเครื่องเรียบร้อยครับ อัดฟ้าไออันนี้เขาจะเอื้อนอัดอัน อัดใบอ้อยนะครับ ก็อัดแล้วหลายก้อนนะครับหลังจากการเซตเครื่องเรียบร้อยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ ย่างไปตั้งก้อนนั้นให้เนี่ย ให้ท่านผู้ชมเบิ่งดู ละก้อนนั้นละ ทางพุ่นกับอัดครับผมเนี่ยย่างพุ่นกับอัดอันนี้ก้อนนี้แน่นดีมันแน่นติ๊ก โดดถีบบักหน่อยดู โดดถีบบักหน่อยดู นี่แน่เฮ้ยคนแหละกิ่งกิ่งคุณลุนคุณลุนไปหวนละ เออ คักคักคักคุณนะปล่อยทิมอีกแล้วคุณนะ อัดไปอัดไปครับกับ ขั้นบ่ขีบกับแบกขึ้นรถครับไปขายเป็นเสื้อเพิ่ง ขายเป็นเสื้อเพิ่งถิ่มลงสาให้ป่าก็ได้นะครับ ขายได้เด้อครับใบอ้อยมีประโยชน์หลายอย่างด้วยนี่ กินก็ได้งัวกินก็ได้ แต่คนกินก็หาแก้วใส่สักหน่อย ครับนี่ก็อัดนะครับอันนั้นก็อัดไปรุนรุนรุนทุนรุนทุนรุนทุนรุนไปแล้วมันสิห้องอิ้วอิ้วอิ้วนะครับ นี่เอาเตะไปให้เห็น มันห้องแล้วมันห้องแล้วนะครับ อันนี้เขาเจ้าอัดแล้วแล้วทั้งนั้นนะครับ โอเคครับก็อัดแล้วก็ปล่อยออกครับปล่อยทิมปล่อยทิมก็สิได้ตามภาพที่เขาเห็นนะครับ อย่างนี้นะครับอ่าเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับยาวๆไปครับผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามได้ครับผมตัวนี้สามารถ อัดฟางก็ได้อัดใบอ้อยก็ได้ในกรณีที่ซุมือนี่ก็แห้งบ่ให้จูดนะครับอัดใบอ้อยออกจากแปลงเจ้าของขายได้นะครับ แกไปขายได้เขาเจ้าก็รับซื้อคือกันโรงงานรับซื้อเป็นเสื้อเพิ่งนะครับตันละหลายบาทเลยเด้อ การาคานะครับ อยู่แสนกว่าๆนะครับ ทักเข้ามา ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด นะครับสำหรับราคาเบาๆครับตัวนี้อัดฟางก็ได้ อัดใบอ้อยก็ได้ แต่ว่ามันสิอัดออกมาเป็นก้อนกลมๆ แบบที่เขาเห็นนะครับหนักกับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ต่อก้อนหนึ่งนะครับ ฝากไว้แน่ครับผมสนใจติดต่อสอบถามได้ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ครับผมนัดครับผม กะจัดจำหน่ายครับบ่ว่าสิเป็นเงินผ่อนเงินสดนะครับทักกันเข้ามาได้นะครับ เมื่อนี้ที่ผู้ใดชมคลิปแล้วนะครับ ชอบก็กดติดตามนะครับ กดถูกใจไม่ชอบก็ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่ตรงนี้ล่วงหน้านะครับก็กดติดตามคือเก่าแล้วผู้ใดบ่มักกันนะครับ เออ นะครับก็อยากให้มักอยากให้ชมกันทุกคน มีอหยังดีๆก็อยากให้มาเบิ่งนะครับ อยากลงให้เบิ่งผู้ใดอยากซื้ออยากขาย นะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ รถคันนี้ก็มือสองเด้อห้าศูนย์ห้าศูนย์ ห้าสิบแรงของจอห์นเดียร์เลย ราคาใหม่ๆอยู่แปดแสนกว่าบาท ตอนนี้ขายอยู่ที่หกแสนกว่าๆนะครับ รถคันนี้ขายอยู่ที่หกแสนกว่าๆถ้าเข้ามาถ้าอยากซื้อรถก็ได้นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกับทางทีมงานเราได้เลยนะครับ อันนี้ก็มีแลนไปแลนกลับนะครับ ทีมงานก็ ยางนำไทยคลิปไทยยังนะครับก็สิ เอาไว้ถ้าเปลี่ยนช่องทางจัดจำหน่ายเหมือนเหมือนกันนะครับ โอเคเมื่อนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมครับผมขอขอบคุณครับ